Deck นี้ดีไหมครับพี่กับ Wilista ภายใน1นาทีเริ่มได้ Wilista เป็น deck ที่เน้นการเล่นออเดอร์อัญมณี 2 แบบอย่าง True Hearted Ruby และ Everlasting Sapphire ยังไงน่ะเหรอ นี่เลย Prismagica Wilista Text Con Soul Blast 1 True Heart Ruby จนจบ turn unit นี้จะบวก 15,000 และคู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ อีก text หนึ่ง Soul Blast 1 Everlasting Sapphire ดูการ์ด 5 ใบ เลือก unit ไม่เกิน 2 ใบ call ลง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่แล้วบวก 5,000 จนจบ turn ส่วนที่เหลือทิ้งลง drop และยังมีตัวคู่ใจของน้องอยู่อย่าง Cinterest Ophelia Text Auto เมื่อจบการต่อสู้ที่ Wilista โจมตีจะทำความสามารถตามมณีที่เล่นหรือ Soul Blast ไปตอนต้น True Heart Ruby unit นี้จะบวก 15,000 Everlasting Sapphire Counter Blast 1 เตะหลัง van ไปใต้กอง stand unit นี้และสับกอง โดยรวมเป็น deck ที่ตี 4 wave แต่แรงมาก ๆ แถมวน trigger กลับใต้กองอีกด้วย ข้อเสียของมันก็คือ deck หมดเร็วเพราะว่า gem ฟ้าอย่าง Sapphire โม่กองไปจดหมดเลยนะจ๊ะ